ตอนนี้เราอยู่ที่คอกรองอเนกนะครับเดี๋ยวเรามาดูแม่ในตำนานหลายๆตัวเดี๋ยวถามลุงคนเลี้ยงก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะฮะเดี๋ยวมาดูแม่ฟงแม่ฝ้ายกันนะครับว่าแม่ในตำนานโอ้โหแต่บอกเลยว่าลุยสุดๆนะครับวันนี้ ลุง ลุงเรามาออกคลิปหน่อย ลุงชื่ออะไร
ชูชีพครับ
ลุงอะไรนะ
ชูชีพครับ
ลุงชูชีพนี่นะฮะต้องบอกว่าเป็นมือน้ำมือโปรนะครับของท่านรองอเนกนะฮะนี่มาตัวจริงเอาลุงลุงเชิญตรงนี้หน่อยเดี๋ยวมาสัมภาษณ์หน่อยว่า นี่ฮะเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูนี่กัน นะครับเอ่อแม่ฝ้ายตัวไหนลุงแม่ในตำนานแม่สำลิดตัวไหน
แม่สำลิดไม่ได้ปล่อยมา
แม่สำลิดไม่ได้ปล่อยมา
อยู่ครอบ
และในนี้มีแม่อะไรในตำนานบ้างมีแม่อะไรที่ที่ต้องเล่าต้องเล่าให้ฟังหน่อย โอ้โหเยอะไปหมดเลยนะฮะนี่ต้องนี่เราเป็นฝูงควายของคอกท่านรองอเนกนะฮะเนี่ย นี่ครับ พี่หมู เจ เค กำลังดูอยู่นะฮะเดินเข้าไปดู เอาตัวแรกก่อนเลยไหม ผมแม่ฝ้ายอยู่ข้างในนู้นเนาะ
แต่ฝ้ายอยู่หลังที่
เออไปไปไปดูไปดูแม่ฝ้ายเลยแล้วนี่นี่แม่อะไร นี่แม่อะไร
นี่แม่ดาว
แม่ดาวเป็นลูกใครลุง
แม่ดาวนี่เป็นลูกใครไม่รู้
แม่ดาวเป็นลูกใครไม่รู้อ่ะ
เอาไม่ซื้อมาโตแล้ว
ซื้อมาโตแล้วอ่ะโอเค
นี่ต้องถามนั่นเอง
โอ้โหดูดิ นี่ฮะทางเดินเป็นน้ำอย่างนี้ตลอดนะครับไม่รู้จะจมน้ำเมื่อไหร่นะฮะเดี๋ยวไปดูโอ้โหนี่ผมก็ลุยจัดเลยนะครับไปดูลูก แม่ฝ้ายกันดีกว่า ลูกแม่ฝ้ายกับเอ่อเพชรสยามนะครับเป็นไปดูแม่ในตำนานกันบ้างว่า ในตำนานเป็นยังไงนะครับ อ่า มีเผือกอยู่กี่ตัวเนี่ยนี่แม่ฝ้ายแม่ฝ้ายเห็นแล้ว นะครับอยู่ข้างหน้านี้ นี่ครับโอ้โหนี่เลย ยืนอยู่กลางไฟเวย์เลยใช่ไหมลุง
ใช่ใช่
นี่เลยใช่ไหมแม่ฝ้ายเนี่ยที่ว่าแม่ของแก้วฟ้า
ครับ
แม่ของมาฆะที่ว่าเป็นโอ้โห แกนแชมป์แก้วฟ้าด้วยนะแกนแชมป์ที่ชนะไฟดำนะแม่ของแก้วฟ้านี่แหละแม่ฝ้ายตัวจริงเสียงจริงนะครับโอ้โหนี่ฮะ ทุกท่านเห็นแล้วนะครับโอ้โหบอกเลย นี่ครับใหญ่โตอลังการแม่เผือกสายลึกๆนะครับนี่คือแม่ฝ้ายคอกรองอเนกนะครับตอนนี้อยู่คอกรองอเนก แล้วตัวไหนคือลูกของเขาครับคุณลุง ไหนตัวไหนลูกของเขาครับ
อยู่ตัวไหนนะไป
ไม่ไม่รู้ตัวไหนลุงบอกไม่รู้ตัวไหนละ
เหมือนกันหมดอ่ะ
เหมือนกันหมดไอ้ตัวนั้นแม่ใหญ่ๆตัวนั้นตัวอันนั้นอันนั้นแม่อะไรนู่นน่ะนู่น ที่หน้าแม่ฝ้ายนู้นน่ะนู่น
แม่สีทอง
แม่สีทอง
ครับ
อ๋อแม่สีทองนี่เหล่าตัวเมียนี่ อันนั้นคือลูกเพชรสยามนะครับที่พี่หมูดูอยู่ นะครับนู่น อ่า นี่ลูกอ้าวไล่เผือกสามตัวนี่ไอตัวเล็กนั่นลูกอะไรครับ
ตัวเล็กนี่ลูกเจ้าแทนคุณ
ตัวเล็กลูกแทนคุณไอตัวใหญ่ลูกฟ้าประทาน
ฟ้าประทานใช่ครับ
อ๋อ คุณลุงคุณลุงบอกว่านี่ตัวนู้นนะฮะลูกเจ้าฟ้าประทานนะครับแล้วก็ลูกแทนคุณ ตัวเล็กลูกแทนคุณ ไอตัวเผือกตัวนั้นเนี่ยเอ่ออายุกี่เดือนแล้วลุง
ตัวใหญ่นะ
ตัวเผือกตัวเผือกตัวใหญ่นั้นอายุกี่เดือนแล้วลูกลูก พอจำได้ไหมครับ
จับไม่ได้แล้ว
จับไม่ได้หรอก
จับไม่ได้
ลุงบอกจับไม่ได้หรอก นี่พี่ไล่ขึ้นนี่ดีกว่า เราวันนี้เรามาดูควายเราต้องลงทุนเต็มที่นะฮะ เอาเป็นว่ารถยังจอดอยู่กลางนั่นนะฮะกลางไฟเวย์นั่นเลยฮะ ลงมาเลยลุยกันมาเลยนะฮะนี่ เดี๋ยวไปให้คุณลุงพาเดินตามไปไปดูกันดีกว่าว่า เออ ลูกนี่ฮะชีวิตแบบว่าโหมีความสุขของคุณลุงจริง
ประมาณหกโมงนะครับ
นี่ฮะ ลุงบอกว่าเอาควายเข้าประมาณหกโมง นะครับ
เดี๋ยวเข้าให้หกโมง
อ่าปกติหกโมงครึ่งเดี๋ยวเข้าให้เอาเข้าเลยเหรอไหมลุง เพราะว่าพอดี พี่หมู เจ เค จะมาเหมาฝูงนะครับ ท่านลอง พี่ท่านลองเข้ามาดูนะ บอกว่าพี่หมู เจ เค จะเหมาฝูงนะ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดู โอ้โห นี่ฮะเฮ้ยมึงมอง มองกูไม่ได้ใส่กูนะ โอ้โห นี่ครับ คอกควาย
ครับ
ไอ้ตัวเล็กนี่น้องมันเหรอ
ตัวเล็กน้องครับ
ตัวน้อยน้องลูกแทนคุณ
ตัวตัวน้องกับลูกแทนคุณ
เนี่ยคิดดูนะครับนี่คือเขาเรียกแม่ส่งลูกเลยนะครับนี่ ประมาณสักร้อยสามสิบกว่าได้ไหมพี่พี่หมู แม่ร้อยสามสิบกว่าดูส่งลูกฮะลูกฟ้าประทานโอ้โหดูลูกแข้งขาใหญ่โต โอ้โห นี่ฮะดูลูกนี่ฮะลูกเกินแม่แล้วลูกนี่น่าจะประมาณปีปีหนึ่งเนาะ
น้องออกแล้วอ่ะ
น้องออกแล้วต้องมีขวบหนึ่งแล้วครับนี่ฮะ
ปีปีครึ่งนะ
ปีกว่า
ปีกว่าๆนะครับนี่ปีกว่าๆนี่แม่นี่แม่นี่ลูกเป็นไงฮะนี่นี่คือการพัฒนาของจริง
เลี้ยงควายเปล่าเลี้ยงมุดรั้วดิ
เออ ไปดูแม่แม่ฝ้ายดีกว่า
ไม่เปื้อนไม่มีน้ำ
ไปดูแม่ฝ้ายไปดูแม่ฝ้ายนี่พี่แม่ฝ้าย แม่ในตำนาน เป็นแม่ของมาฆะนะ
ตำนานมันจะแหลกนะ
เฮ้ยพี่ เป็นแม่ของมาฆะเป็นแม่ของเอ่อแก้วฟ้า เผือกที่ใหญ่ที่สุด้
โอ ใช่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 
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ตัวนี้แหละ บึมบัมซัมเบ้ เผือกสายลึกๆนะครับต้องบอกก่อนว่าโหวันนี้เราอยู่กับ โหนี่คือ นี่ พี่ ควายควายควายใหญ่นี่มันอีตาโมอีตามิมันจะใหญ่จริงป่ะพี่เกี่ยวไหม
มาเหรอนี่ไง
เนี่ย โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
พี่พีท
โอ้โห นี่ครับ นี่แม่ฝ้ายนะฮะที่อยู่ด้านหน้าของทุกคน
ตูดมันใหญ่นะ ตูดมันดี
นี่ นี่โอ้โหนี่บรรยากาศคอกนะท่านลอง
ลูกมันมีกี่ตัวลูกเพชรสยามตัวเดียว
ลูกไม่ฝ้ายตัวนึง
อ๋อลูกแม่ฝ้ายตัวนึง
ไหนลูกแม่ฝ้ายอยู่ไหนอะลุงอยากจะเห็นลูกเพชรสยาม นี่ตัวนี้นะตัวแดงนี่ตัวนี้
นี่ตัวนี้
ตัวนี้นะฮะนี่ฮะลูกเพชรสยามแต่ตัวนี้ไม่ใช่ลูกแม่ฝ้ายนะครับตัวนี้ลูกเพชรสยาม อือหือ นั่นอ๋อลูกเพชรสยามลูกแม่ฝ้ายตรงตัวนู้นตรงตัวนู้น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 
แม่ฝ้ายกับเพชรสยามเหรอ
ใช่ครับ
ตัวไหนอะคู่กันอะ
นี่ไง นี่ไงพี่
ไหน
นี่ไง
ที่คู่กันเหรอ
ใช่เนี่ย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 
ใช่ใช่ใช่เนี่ยตัวนั้นตัวกลางอะตัวกลาง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ ตัวกลางนี่แหละลูกแม่ฝ้ายกับเพชรสยาม นี่ฮะลูกตัวกลางเลยนะฮะตัวนี้เลยนะฮะตัวนี้เลย นี่แม่ฝ้ายจ่ายลูก
ลุงว่าตัวนี้มาอยู่นานยัง
ตัวไหน
เนี่ยเนี่ยไอ้
ตัวหางสั้นเนี่ย
ตัวหางสั้น
ลูกเพชรสยาม
ลูกเพชรสยาม
มึงเนี่ย
แล้วมันโตไหม
โตนี่โอ้โหนี่หมาตัวนิดเดียวนะเนี่ย
โตเร็ว
โตเร็วเปลี่ยนตะพายไปเที่ยวแล้วเนี่ย
มันอายุเท่าไหร่
นี่ลูกแทนคุณ
น่าจะขวบกว่าแล้วนะ ทีนี้ต้องทำนั่นเอง ทำนั่นเอง
โห แม่ใหญ่ๆหมดเลยนะครับแม่ของท่านรอง โอ้โหตาย
แล้วเล็กๆนี่ลูกใครเนี่ย
วันนี้เข้ามาฝากครับ
อืม
ควายเตี่ยวุฒิชัยนาท
อ่า
นี่ลูกแทนคุณเนี่ย
ไหนครับลูกแทนคุณนี่ลูกแทนคุณ
เนี่ย
นี่เจ้าตัวเล็กนี่ลูกแทนคุณนะครับ
คุณไม่อยู่ขายไปได้ไม่รู้
ขายไปแล้ว
แทนคุณ
และไอตัวนู้นน่ะทำไมสี ตัวควายตัวสีแดงทอง
ตัวตัวสีทองนั่นแหละ
ใช่
นั่นก็ลูกแทนคุณเนี่ย คนเนี่ยก็มาเลย
เฮ้ยเออทำไมตัวนั้นควายมันตัวสีลูกมันเป็นงั้นนะ
เหมือนสีเหมือนวัวแดงอ่ะ
เออสีเหมือนวัวแดงเลย
ขนก็เหี้ยนสั้นเหมือนงัวเลย
เออใช่
ลูกแทนคุณเหรอ
ครับ
แม่มันตัวไหนอ่ะ
แม่เขาไม่ได้ปล่อยมา
นั่นนะ
ลูกแม่ลูกแม่แม่สวย
และและ
นู่นนะ
และอย่างนี้ตัวนี้
สีแดงเหมือนวัวเลย
แม่มันแค่นั้นแล้วตัวโต
โอ้นี่ผู้ใหญ่กว่าแม่มาแล้วเนี่ยก็ดู
ใช่ใช่ แล้วมันมันอนาคตมันจะไปเลย
เอ้ตัวอีกตัวหนึ่งมีใครซื้อไปเสียเบิร์ดซื้อไป
โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยว
อ่าอ่าอ่า
ยืนอยู่
แล้วพี่มันลูก
พี่ไม่รู้ไม่รู้ว่าลูก
ลูกลุงเพชร ใช่ลูกลุงเพชรจำได้ละลูกลุงเพชรตัวพี่มัน
ตัวพี่ตัวเปลือกเนี่ยนะ
ใช่ครับตัวพี่ตัวเบือกนะลูกลุงเพชรใช่ ลูกลุงเพชรแล้วตัวนี้ก็เป็นลูกฟ้าประทาน แล้วก็ออกมาอีกตัวหนึ่งนู่น
ก็จะแม่มัน
แม่แม่ตัวนี้เดียวให้ลูกตัวใหญ่หน่อยแม่ส่งลูกแล้วพี่หมูเนาะอย่างนี้เนาะ โอ้โหนี่ฮะ นี่คอกควายของท่านรองเนี่ยนี่ก็กำลัง
ใคร
เจรจาต้าอวยกับลุงอยู่
ใครสวรรค์นะเขาจะมาซื้อเนี่ยไปขาย
คือตัวดำเนี่ย
ตัวเนี้ย
อืม นี่ครับ นี่คือคอกเอ่อควายของท่านรองอเนกนะครับนี่ฮะกำลังปล่อยเล็มหญ้าโหบรรยากาศสบายสบายหญ้าเยอะมากนะฮะนี่นี่ฮะ คุณภาพควายนะครับ
อยากได้เลยอ่ะ ครับ
แต่ประกวดน่าไป
เฮ้เราก็ ไม่รู้จะไปพาไปดูตัวไหนเพราะเดินมานี่น้ำจุ่มตรงนั้นเลยนะฮะ นี่ฮะโอ้โหดูแม่ตัวนั้นใหญ่มากอะใหญ่มาก
บอระเพ็ดครับ
ใหญ่มากใหญ่จริงๆ
บอระเพ็ดก็เยี่ยว
โอ้โห
ทำใส่กระบอกเท้าจุ่มเท้า
ตอนนี้เราอยู่ที่คอกควาย ไทยหนองย่านางนะครับของท่านรอง อ่าอเนกนะครับ นี่ควายเข้าเล้าแล้วนะฮะเข้าคอกแล้วนะครับวิธีการเลี้ยงของท่านรองก็ประมาณนี้นะครับ
นู่นดิ
ใส่ไว้ทั้งหมดนะครับใส่รวมมาทั้งหมดเลยนะครับนี่
นี่ร้อยห้าสิบ
นี่ครับดูแม่ลูกนี่ฮะ แม่ส่งลูกครับแม่ส่งลูก นะฮะนี่ แม่ตัวนี้นะครับลูกตัวนี้นี่ ต้องมีอะไรดีสักอย่างท่านลองเลยเก็บไว้นะครับต้องมีอะไรดีสักอย่างท่านลองเลยเก็บไว้ นี่ครับ นี่ โอ้โห ใหญ่กว่าแม่แล้วนะครับปีเดียวใหญ่กว่าแม่แล้วนะครับโอ้โห กระดูกแข้งขาใหญ่ลูกของฟ้าประทานนะครับนี่คือตัวนี่คือตัวอย่างของลูกฟ้าประทาน นี่ อ่า โอ้โหนี่แม่อะไรครับลุง
แม่ไหมครับ
แม่ไหม แม่ไหมนี่ลูกใครอ่ะลุง
ลูกก็แม่ม่วง
ลูกแม่ม่วงแม่ไหมลูกแม่ม่วงนะครับ แม่ม่วงอ๋อแม่ม่วงนี่ก็เป็นแม่ของพี่กุไทยปะ
แม่พิไทยครับ
เออแม่พี่กุไทยนี่เป็นน้องหรือเป็นพี่พี่กุไทยครับเนี่ย
อันนี้เป็นพี่ครับ
เป็นพี่พี่กุไทยเนี่ยฮะแม่ไหมนะครับโอ้โหใหญ่โตนะครับ นี่ ลูกนี่กับลูกใครเนี่ย ตัวผู้นะครับ ลูกแทนคุณแน่นอน ไม่ใช่เหรอฮะ
ต้องถามครับนั่นเองครับ
อ๋ออันนี้แม่อะไรครับเนี่ย
แม่กล้วยหอม
แม่กล้วยหอม และอันนี้คือลูกจอมพลนะครับเนี่ย
นี่ลูกเพชรสยาม
ลูกเพชรสยาม อ๋อตัวนี้ลูกเพชรสยาม อ๋อ โอ้โหนี่ลูกเพชรสยามนะฮะนี่คือตัวอย่างลูกเพชรสยาม นะครับนี่ลูกเด็กเล็กแดงยังมีอยู่เลยครับนะ นี่พี่หมูลูกเพชรสยามนี่ นี่
อืมลูกแทนคุณ
นี่ครับไอตัวเล็กนี่เผือกนี่ลูกแทนคุณนะฮะตัวเล็กเผือก
ครับ
นี่ฮะ
เผือกลูกฟ้าประทานครับอ๋อตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กครับตัวเล็กลูกแทนคุณ
แม่ใหญ่ชื่ออะไร
นี่ครับ
ครับ แม่ไหมครับ ที่พิไทยอ่ะ
นี่ อ่า และนี้ลูกใครอะลุงเนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ย
ตรงนี้มันจะติดติดติดแม่มา
ตัวนี้เหรอครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ลูก
จอมพลป่ะ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ลูกจอม
เฮ้ย ตัวนี้
เอาไง
นี่ นี่ลูกเพชรสยามนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกเพชรสยาม
อ่าฮะ ปล่อยเลยก็ได้ครับ
เพชรเมียเนาะ
เพชรเมีย นี่ครับนี่วิธีการเลี้ยงควายของท่านรองนะครับก็เป็นคอกรวมแบบนี้เลยนะครับ มีหญ้าตรงกลางไว้สำหรับลูกควายกินนะครับแล้วก็ แม่ก็จะผูกไว้แล้วก็จะมีหญ้ากินในอ่างทั้งหมดนะครับ นี่ โอ้ผมก็ไม่รู้ว่าแม่ตัวไหนเป็นตัวไหน เยอะแยะไปหมดมากมาย นะครับนี่ฮะ โหใหญ่ๆโตๆทั้งหมดเลยนะครับนี่โอ้โหนี่ โอ้โห นี่นี่ตัวนี้ลูกจอมพลแน่นอน ไอตัวเขาใหญ่ๆนี่ กระดูกใหญ่ๆนี่ น่าจะใช่นะครับนี่ ต้องถามลุงนี่ตัวนี้เนี่ยลูกจอมพลเนี่ย นี่วิ่งไปนู่นนะฮะลูกจอมพลแน่นอน โอ้โห
แล้วมันรู้ที่ใครที่มันเลยนะ
โอ้โห
อย่างนี้
อันนี้ลูกใครครับลุง สูงยาวเลย
ไอ้ตัวนี้ ในช่างหนองมะโมงให้นันเอกมา
อ๋อเป็นลูกลูกแม่ชลบุรี ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่รู้
อืม นี่นะครับมาจากคอกนายช่างนะฮะตัวนี้ นะครับ อืม โอ้ มีลูกควายหลายตัวเลยนะครับนี่เดี๋ยวไปดูเจ้าจอมพลกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างไปดูแม่ฝ้ายแม่ที่จ่ายลูกเผือกที่ใหญ่ที่สุดครับก็คือเจ้าแก้วฟ้าแล้วก็ควายแกนแชมป์นะครับแล้วก็เจ้ามาคะนะครับเดี๋ยวไปดู
ที่พี่จำไอ้ลูกเก้าเจริญหนึ่งได้ไหม
นะครับ นี่ มีแต่แม่ใหญ่ๆทั้งนั้นนะฮะโอ้โหอ่ะนี่ครับใครที่นี่เป็นบรรยากาศของคอกควายหนองย่านางนะครับของท่านรองอเนกนะครับพูดดังไม่กลัวควายชนเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ฮะ มาเที่ยววันนี้แวะมาเที่ยวนะฮะมาเที่ยวคอกท่านรองนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในบ้างดีกว่ามีแม่แก่ๆมีลูกไม่ได้แล้วบ้างนะครับแล้วไปดูแม่ฝ้ายด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ไปดูลูกของแม่ฝ้าย มันชนไหมครับ มีตัวไหนชนไหม
ไม่ไม่มีครับ
นี่แม่อะไรครับเนี่ย
ไอ้ ลาบหมดแล้วไม่นี่ไม่งอนครับ
แม่งอน บัวงอนน่ะเหรอ เนี่ยเหรอแม่บัวงอน มันยังมีลูกได้ไหมอ่ะ
ไม่มีเลย ลูกมันตายขาดท้องเมื่อ มีแล้วนี้ แล้วตอนนี้มันลูกมันจมไง
ลูก อ๋อลูกตายคาท้องเมื่อปีกายนี้ตอนนี้มดลูกมันจมโอ้โหนี่แม่บัวงอนโอ้โหนี่ขนาดแก่แล้วยังใหญ่ขนาดนี้เลยอะ ถ้าสาวๆจะใหญ่ขนาดไหนครับเนี่ย นี่แม่บัวงอนนะฮะ โอ้โหดู ครับนี่แม่ฝ้ายครับ นี่แม่ฝ้าย นะครับ เป็นของ เอ่อตอนนี้ท้องเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่เป็นแม่ของแก้วฟ้านะครับแล้วก็เป็นแม่ของมาฆะนี่แม่ฝ้ายทุกคนจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะนี่ฮะ โอ้โห นี่ตัวนี้เพิ่งนำเข้ามาใหม่เลยเจ้าจอมพลนะที่ท่านรองอเนกเอาเข้ามาโอ้กระดูกแข้งขาใหญ่โตนะครับเล็บเล็บดีเล็บใหญ่มากนะฮะกระดูกใหญ่มาก ลำตัวใหญ่หนาลึกบักเขาใหญ่ นะครับนี่ฮะ โอ้ดูลำตัว ไม่รู้จะพูดยังไง ฮัลโหลอย่างเดียวฮัลโหล ใหญ่มากครับใหญ่มาก ใหญ่มากเลยครับใหญ่มากใหญ่จริงๆเนี่ยฮะ โอ้ผมไม่กล้าเข้าไปผมกลัวมันชนเอา ผมก็ไม่รู้เป็นไงนะครับเราก็กลัวมันชนตัวใหญ่น่ากลัว นะครับแต่ว่า เราเลี้ยงควายไม่เป็นด้วยนะฮะ โม้ไปอย่างเดียว นี่ครับโหดูขาดิ เนี่ยผมอยากให้ดูขาดูเล็บ โอ้โห นะฮะนี่ครับ ดูเขาฮะกระบาลเขาใหญ่แบบนี่ฮะเจ้าจอมพลที่เพิ่งนำเข้ามานะครับนี่ฮะ นี่พี่ๆท่านท่านใดที่เพิ่งเข้ามานี่เราอยู่กำลังอยู่ที่คอกท่านรองอเนกนะครับนะฮะแม่ฝ้ายก็มาอยู่ตรงนี้นี่แม่ฝ้ายนะครับฮัลโหลแม่ฝ้ายฮัลโหลนะฮะ นี่ครับ ความใหญ่โตของแม่ฝ้ายนะครับหน้าตาแบบนี้นะฮะเขาหักไปข้างนึงนี่หน้าตาเขานะครับเป็นหน้าตาของควายโบราณ น่าจะใช่แหละนะครับประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ เล็บเล็บนะฮะโอ้โหดู นี่ฮะ นี่ โอ้ นี่แม่บัวงอน นี่ครับแม่บัวงอน แม่บัวงอนนี่ลูกเจ้าหมูนะใช่ไหม นะครับนี่แม่บัวงอนนี่ลูกเจ้าหมู นี่ครับโอ้โหใหญ่โตใหญ่จริงๆนะครับใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคอกนั้นอีกทีครับว่าเป็นไงบ้าง นี่ฮะนี่ก็เป็นการเลี้ยงของท่านรองนะตอนนี้มีอยู่สองสองคอกละนะครับสองคอกละนะครับนี่ แต่เป็นคอกรวมทั้งหมดนะฮะนี่เป็นคอกรวมทั้งหมด นี่ เรามาคอกตรงนี้บ้างนะครับอย่างที่บอก นี่ครับอ่า นี่ นะครับนี่ก็เป็นท่านผู้ชมที่มาทุกท่านนะครับ นี่ดูแม่ขนาดนี้
สองคนเนี่ยเหรอ
เนี่ยแม่ขนาดนี้แม่สูงร้อยสามสิบ ดูให้ลูกนะครับนี่ที่ท่านลองเก็บไว้นะครับลูกกับฟ้าประทาน
ได้ที่เลย
โอ้โห
ปล่อยไม่ได้มันดุนะ
ปล่อยเขากลัวจะไปทับไอ้นี่ไงไม่ดูแล้วปล่อยแล้วกลัวจะไปทับนานๆเนี่ยเขา
อืม
เด็กๆกันนะ
ก็เขาก็เลยไม่ปล่อย
อืม
ครับแน่นะ
ทับแน่
นี่ครับบรรยากาศนะครับในคอกควายที่กินหญ้าตอนเย็นนะครับของท่านรองอเนกนะครับเป็นแบบนี้นะฮะในวิธีการเลี้ยงของท่านนะครับก็แม่ควายก็ผูกกับเสาไว้นะครับเลี้ยงแบบปล่อยรวมนะครับนี่ฮะอย่างนี้ครับ
ยุงน้อยนะลุงเนาะ
นี่เลย ลูกก็จะกินหญ้าตรงกลางนะครับไม่มีอาหารเลย
เวลาร้อนๆก็จะไป
นะไม่มีอาหารเลยลุงครับที่นี่แม่พันธุ์ เอ่อต้องเรียกตาตาที่นี่แม่พันธุ์กินอาหารไหมตามี
กินไม่กินให้กินหญ้าอย่างเดียว
อาหารเม็ดไม่เคยโดน
อาหารเม็ดไม่เคยกินเลยให้แต่วัยรุ่นอย่างเดียว
อ๋อให้แต่เด็กๆอย่างเดียว
อย่างเดียวก็บ้า
แต่ถ้าแม่ไม่เคยกิน
ไม่เคยไม่เคยไม่ให้
ท้องก็ไม่ให้ แล้วให้ให้นมให้ลูกอะครับ ถ้ามันมีลูกเล็กๆให้ให้ไหม วิธีการเลี้ยง
ก็กินมันก็กินเขาก็กินธรรมดา
เนี่ยฮะต้องบอกว่านี่แม่ก็มีแม่ลูกเล็กนะครับนี่ต้องบอกก่อนเนี่ยแม่ตัวนี้นะฮะ
ครับ
ลูกแทนคุณตัวเนี้ยลูกตัวเล็กเนี่ย แม่ก็ไม่ได้กินอาหารอะไรนะครับต้องบอกงี้ก่อนไม่ได้กินอาหารอะไรกินแต่หญ้าอย่างเดียว
กินหญ้ากลางคืน
อ้วนตึ๊บ เนี่ยดูแม่เนี่ย อ้วนตึ๊บ นะครับนี่เลยนี่คือวิธีการเลี้ยงของตาตาชื่อตาอะไรนะ
ที่สืบสะอาดครับ
อ่าตาชูชีพเออนี่ฮะนี่ตาเป็นคนดูแลควายให้ท่านรองนะครับ นี่ นี่นี่นี่ครับโอเคครับว่าวันนี้ พี่อาร์มบอกว่าเสี่ยพีทเอาตัวไหนครับ เอาหลายตัวเลยครับนะฮะนะเอาเป็นว่าวันนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามบ้านรักควายบายคุณเอ็กซ์นะครับวันนี้ก็พามาชมคอกท่านรองนะครับกับควายงามๆหลายๆตัวแบบนี้นะฮะนี่ โอ้โหแต่ควายสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนะฮะ